สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผม Sanga Khonkaen อี พี นี้ผมจะมาแนะนำชี้ตำหนิวิธีดู หลวงปู่ขาวรุ่นแรกปี ศูนย์เก้า บล็อกนิยมและบล็อกกลากนะครับ เหรียญที่ผมถือนี่คือบล็อกนิยมนะครับ เริ่มเลยนะครับ เพื่อนหยิบขึ้นมาดูเลย นะครับ ว่าจะเป็นบล็อกไหน เพื่อนๆมาดูตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นบล็อกกลากนะครับ เนื้อเกินแถวๆนี้นะฮะ แถวห้านาฬิกาเนี่ยมันจะนูน มันจะเกินมาเยอะนะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นบล็อก นิยม มันจะมีปิ้นมาด้านบนนะครับ แต่ปิ้นไม่เยอะนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ปิ้นเนี่ย อ่า แต่บล็อกกากตรงนี้จะปิ้นเยอะครับนะครับ นี่ก็แยก แยกบล็อกเลย ที่เห็นชัดๆนะครับ หนึ่งแยกบล็อกก่อน อ่า บล็อกนิยมต้องปิ้นด้านนี้ครับ ด้านนี้ปิ้นน้อยมาก อ่า นะครับ สอง ดูที่ขอบเหรียญครับ นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ซ้ายหนา ขวาบาง นะครับ นะฮะ ซ้ายจะหนา ขวาจะบาง นะครับ เหรียญนี้จะไม่เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเหรียญไหนก็ช่าง จะไม่มีเท่ากัน เพราะมันเป็นโรงงานสมัยเก่า วิธีการสร้างสมัยเก่า ความมาตรฐานในระดับของเขา ในการตั้งค่าตัวปั๊มนะฮะ มันไม่มาตรฐาน มันก็เลยทำให้เหรียญ บางเหรียญก็บนบางล่างหนานะครับ อ่า หรือซ้าย อ่า ซ้ายขวาหนาบางนะฮะ บล็อกนิยมซ้ายขวาหนาบางนะครับ แล้วก็ดูนี่นะฮะ ขอบปิ้นนี่ อันนี้มีนิดเดียวนะครับ ถ้ามีเยอะนี่เป็น อ่า บล็อกกากเลยนะครับ แล้วบล็อกกากก็จะมีกากนะฮะ แถวๆนี้ นะฮะ เยอะๆ ผมมาชี้ตำหนิก่อนนะครับ เบสิกเลย ตะกี้แยก นิยมกับกากนะฮะ ยี่สิบนะครับมาครับ หยิบขึ้นเหรียญขึ้นมา เพื่อจะเห็นเลยนะครับ จะมีเส้นขีด ตรงนี่นะฮะ เหลือบๆดูก็จะเห็นเห็นไหมครับ เป็นเส้นขนแมว วิ่งจาก ตัวทอวิ่งขึ้นมา ส่วนตรงนี้มันจะเป็นเส้นของ สังกตินะฮะ จากทอธงมันจะนูนๆขึ้นมาเลย อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเส้นขนแมววิ่งขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ออ่างนะครับ จะเป็นเหมือนฮอนกฮูก จะมีเส้นขีดเกินขึ้นมาหน่อยนึง นี่เบสิกครับ ของเก๊ก็มี แล้วเห็นไหม เส้นขนแมว เขาเรียกว่าเส้นคาบสอน หรือบางคนเรียกเส้นผ่าปากนะครับ อ่า ถ้าเป็นบล็อกนิยมจะเห็นชัดนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ผ่ามา อ่า เหรียญนี้จะเห็นสองเส้น เส้นบนด้วย สเกลบนด้วย เออเห็นสเกลบนสองเส้น นะครับผมจะเหลือบให้ดูเออจะมีเส้นนี้เส้นหนึ่ง เห็นนะครับเหลือเห็นเออแล้วนี่นี่นะเห็นเส้นอีกเส้นหนึ่ง อันนี้เห็นบางๆนะครับ แต่เส้นปากนี่เห็นชัดเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเหมือนทอทงมันหนาๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นรอยของขอบ สังกตินะครับนี่ฮะฮอนกฮูก มีเส้นติ่งขึ้นมานะครับ นี่แมวนี่คือวิธีเบสิกดูนะครับ อ่าโอเคอันนี้คือบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยม อ่าแล้วผม จะพามาดูบล็อกกาก นะครับทีนี้มาดูวิธีดบล็อกกากนะครับเพื่อนๆจับหันหลังมาดูเลย เห็นนะครับที่เขาเรียกบล็อกกากเพราะว่าเนี่ยนะกากากเต็มไปหมดเลย นะครับกากากเต็มไปหมดเลย เหรียญนี้เป็น เนื้อเนื้อช้อนนะครับอัลปาก้าเนื้อช้อนนะครับมันจะออกเหลืองๆนะครับไม่ใช่อัลปาก้าขาวๆอันนี้ ออกเหลืองนะครับเนื้อในแล้วชุบนิกเกิล นะครับ อ่า นี่ครับแยกที่นี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อปิ้นตรงห้านาฬิกาเนี่ยฮะจะปิ้นสูงมาเลยนะครับ เป็นทุกเหรียญครับ อ่าเห็นไหมครับ จะปิ้นเป็นเนื้อปิ้นเลย ท่านเห็นนะครับ จะปิ้นทุกเหรียญ นี่คือบล็อกกากนะครับ บล็อกนิยมมันจะเอียงไปด้านหนึ่งแต่บล็อกกากมันจะเอียงมาด้านนี้ เห็นนะครับทุกเหรียญจะเอียงมาด้านนี้ห้านาฬิกา นะครับบล็อกนิยมตรงนี้ไม่มีฮะมีนิดๆบางๆแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ครับ โผล่นี้นะฮะ นี่นิยม แล้วนิยมของ ขอบเหรียญก็คือ ซ้ายหนาขวาบางนะครับส่วนเหรียญนี้จะเป็นบนบางล่างหนาครับ นะฮะ ล่างหนาปึกเลย บนบางเลยนะฮะ เห็นชัดเจน บางครับ นี่ล่างหนาครับนี่บนบางล่างหนา ส่วนมากจะพบเจอที่เหรียญกากนะครับ ส่วนตำหนิก็ดูธรรมดานี่ครับนี่เส้นนี้มา ตืดมานะครับ แล้วก็เลขห้ามีแตกเล็กๆข้างใต้ขีดเส้นหนึ่งนะครับ แล้วอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ จะมีเส้นแตกในตัวสระนี่ฮะ นะจากหัวสระวิ่งขึ้นมานี่ เห็นนะครับ นี่เห็นนะครับ ถ้าเหรียญไหนที่ รายละเอียดผิวตึงๆก็จะเห็นนะครับ โอเค นี่คือเบสิกในการดูส่วนตัวตัดนะครับเพื่อนๆดูหูเหรียญนะฮะ ส่วนหูเหรียญไข่ตั้งไข่นอนนี่ไม่มีความสำคัญในการดูนิยมกับไม่นิยมนะครับ นิยมไม่นิยมดูที่อย่างที่ผมบอกที่ผ่านมานะครับ แล้วก็แม่พิมพ์นะครับ เพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดตรงนี้จะต่ำกว่าเพื่อนชาวบ้านนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้ จะต่ำนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นต่ำชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ นี่จะต่ำลงมานะครับ แล้วการตัด ตัวตัดตัวนี้เรียกตัดครึ่งมีดนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นยุคเก่า พอแทกมาถึงมันก็ขาดเลย นี่นะ ดูขอบเหรียญ ดูขอบเหรียญนะครับ เขาเรียกว่าตัดครึ่งมีด เป็นยุคโบราณ ยุคเก่านะฮะ มันชุบนิกเกิลมาเลยมันเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่องค์จริงถ้าลงกล้องจะเห็นชัดนะลงมาหน่อยนึงก็ขาดไปเลย นะ บางที่ลงมาน้อยเดียวก็ขาดเลย เนี่ยจะหนามากนะครับ อันนี้บนบางล่างหนา นี่เห็นไหมครับ ลงมาขาดเลย อืมก็เรียกตัดครึ่งมีด นะครับ ต้องครึ่งมีดเท่านั้น เพราะอันนี้ปีศูนย์เก้านะครับเพื่อนๆ นะฮะ เป็นครึ่งมีดทั้งหมดนะครับ มีดทั้งหมด ดูนะครับ เพื่อนๆดู นะครับ มันจะต่ำกว่าชาวบ้านนะครับ นะครับ ดูนะครับ มันต่ำเนี่ย อันนี้สูงนะครับ อันนี้ต่ำ หรือดูหลังหูได้นะครับ เห็นไหม นี่จะต่ำนะครับ นี่จะสูง เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่คือแม่พิมพ์ตัวตัดนะครับ จำไว้เลย แต่หูนี่ไม่จำเป็นจะต้องตั้งต้องขวางนะครับ ไม่ใช่สิ่งแยกแยะว่านิยมหรือไม่นิยม นี่คือเหรียญนิยมเนี่ยฮะ ดูที่ขอบนะเพื่อนๆ อ่า ขอบนี้จะมีน้อย นะครับ ต่างกับบล็อกกาดนะครับ อ่า ครับผม แล้วก็ ซ้ายหนาขวาบาง นะครับ อ่า ยิ่งเหรียญมีรอยร้าวนี่ฮะ ยิ่งทำให้ดูง่ายเลย นะครับ อี พี นี้ก็จบบริบูรณ์นะครับ เพื่อนท่านใด ยังสงสัยข้อไหน ให้ inbox มาถามผมได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับ แล้วส่วนมากเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดู มันจะไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยตึงเหมือนเหรียญทั่วไป ทำมาจาก เห็นเขาว่าทำมาจากช้อนส้อมนะครับ ทองเหลืองช้อนส้อม นะครับ เนื้อออกเหลืองไม่ใช่อัมบาก้าขาวๆนะฮะ โอเคครับ สุดท้ายนี้แล้วก็ขอให้เพื่อนๆประสบแต่โชคดีมีชัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม สวัสดีครับ